สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาพบกันแล้วนะครับ กับช่อง Thaworn Channel ครับ วันนี้ก็มีของออร์แกนิกมากมายเลยครับ จากอ่าแดรี่โฮมครับ
เดลี่
เราก็มีนี่ครับผลิตภัณฑ์ที่ทำจากอ่าพืชธรรมชาติ ที่เราใช้ว่านมะกรูดสด เพื่อเรามาทำเป็นแชมพู อันนี้เป็นครีมนวด
มีอะไรบ้างคะ
ด้านนี้ก็จะมีเป็นเซรั่มค่ะ สกัดจากว่านงาช้าง ช่วยเรื่องอ่าฝ้ากระจุดด่างดำลดความร้อนใต้ผิวค่ะ
อ
แต้มสิวอักเสบืได้ด้วย
ม ครับผม
ค่ะ แล้วก็จะมีเป็น essence อะโลเวล่าสกัดจากว่านหางจระเข้ดอกสีทองค่ะย่านางใบเตย
อ๋อนี้นะ โอเคครับผมอา
ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นค่ะแล้วก็ลดเอ่อหลุมสิวได้ด้วยทำให้ผิวหน้าชุ่มชื่นค่ะ
ครับผม ครับผม ครับ
โอเค
อืม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นกล้วยตากจากธรรมชาติเลยใช่ไหมครับ?
ใช่ค่ะ ไม่ได้ใส่น้ำตาลไม่ใส่น้ำผึ้งเลย
อ๋อ แบบว่าตากแล้วก็เอามาแพ็กใส่กล่องได้เลย
ใช่ ใช่
อันนี้ก็เป็นน้ำผึ้งแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จาก
ใช่ค่ะ
อ่า ดอกไม้ป่าที่เราไปหาตามภูเขา ตาม ตามธรรมชาติได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้ขวดละเท่าไรครับ โทษที
ตัวนี้ถ้าถ้าเป็นอ่าน้ำผึ้งจากดอกหญ้าขาวนะคะเป็นน้ำผึ้งเลี้ยงด้วยวิธีธรรมชาติ
ครับผม ครับผม
ตัวนี้จะรีดน้ำออกแล้ว สิบเปอร์เซ็นต์จะเหวี่ยงน้ำออกแล้วจะไม่มีรสชาติเปรี้ยวและไม่เกิดฟองสามารถเก็บไว้นอกตู้เย็นได้ไม่ดำ
ครับ ครับผม อ๋อครับผม อืมครับ ครับ
ตัวนี้ขายอยู่ขวดละสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ
ครับผม
มาหาซื้อได้ที่ไหนบ้างคะ
อ่าตอนนี้คืออ่าซื้อกับเกษตรกรหน้า Dairy Home ได้เลยค่ะใช่ค่ะ
ได้เลยใช่ไหมครับแต่สมมุติว่าเราอยู่กรุงเทพ อย่างเงี้ย แล้วมีจะสั่งหรือจะอะไรอย่างงี้ ก็มีส่ง
ใช่ค่ะสั่งออนไลน์ได้ด้วยเรามีเบอร์โทรให้มี
ตาม สั่งออนไลน์ได้ด้วย
ไอ ดี ไลน์ให้ค่ะที่ฉลากสินค้าค่ะสามารถสั่งซื้อได้ค่ะ
ครับผม ครับผมครับผม ครับ ครับครับครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ถ้าใครเข้ามาชมช่อง Thaworn Channel แล้ว อยากได้ผลิตภัณฑ์ที่เป็นจากธรรมชาติจริง ๆ แล้วก็เข้ามาสั่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะลงไปในเพจให้ว่าของ Dairy Home เลยครับ ครับผม เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันครับว่ามีไอศกรีมอะไรที่น่าทานบ้าง ไปเลยครับ เขียนว่าทางเข้าออกนะครับ เราต้องเข้าทางที่เขาเขียนว่าทางเข้านะครับ ข้างในก็จะมีผลิตภัณฑ์ อ่า นี่ครับ
แดรี่โฮม
อ่า
ของแดรี่โฮม
ของ Dairy Home อ่า เขาเรียกว่า อ่า นี่เป็นของบำรุงฟันนะครับ อ่า เดี๋ยวเราไปดูไอศกรีมกันดีกว่า มาชิมกันเลยดีกว่า นี่ครับ
ตู้แรกตู้แรกก็จะเป็นไอศครีม
ตู้แรก
homemade
homemade homemade
อันนี้ของอันนี้อันนี้เป็นอะไรคะตัวตู้นี้จะเป็น
อ่าเป็นนมค่ะ
อ๋อตัวนี้จะเป็นนมตู้นี้จะเป็นนม
อืม
เดี๋ยวเราลองชิมสักอันหนึ่ง
เอาเป็นวานิลาดีกว่า เนาะ วานิลา เดี๋ยวขออนุญาตถอดแมสนะครับ ครับผม อันนี้เราก็มาชิมเป็นวานิลา เขาบอกมีส่วนผสมของนม
ตู้แรกเนี่ยจะจะใช้นม
อ่า ใช้เป็นนมผสม อันนี้เราก็ลองชิมกันเลย เนื้อละเอียดมากครับ เนื้อแบบละเอียดแล้วก็ไม่หวานมาก แบบกลมกล่อมเลยครับ อันนี้
อ่ะไปตู้ตู้
อันนี้เดี๋ยวเราไปตู้ที่สองก็เป็น
ตู้ที่สอง
เหมือนกันค่ะ
เหมือนกันนี่ตู้
อ๋อเหมือนกันเราจะใช้ตู้ที่สอง
ตู้ที่สามเป็น
มีดอกไม้ไหมคะ
ค็อกเทลค่ะแล้วก็มีส่วนผสมของดอกไม้ค่ะ
อืม
อ๋อ เป็น
ค่ะจะมีกุหลาบมีวันอัญชันค่ะส่วนค็อกเทลผสมเหล้าค่ะจะมีคาปูชิโน่ค่ะมีไวน์ขาวลิ้นจี่ค่ะแล้วก็เป็นเชอร์รี่บรั่นดีวอดก้ามะนาวค่ะ
อืม ครับ
ถ้าอย่างนั้นชิมสักสองรส
อืม
ได้ค่ะ
เอาเป็นอะไร
เอาเป็นอะไรนะพี่ไวน์อะไรนะ
ไวน์ขาวลิ้นจี่
อ่า ไวน์ขาวลิ้นจี่
ค่ะ
แล้วก็เป็น
เดี๋ยวชิมนี้ก่อน
อันนี้ไวน์ขาวนะคะ
อันนี้ไวน์ขาวนะครับ เดี๋ยวเราจะมาชิมกันครับ อืม
รสชาติเป็นยังไง
กลิ่นนี่จะหอมมากเลยครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพอเราเคี้ยวไปเนี่ยมันจะมีเหมือนว่ารสนมเอ่อรสนมและลิ้นจี่ออกมาผสมกับไวน์
ใช่
มันทำให้แบบมีความสดชื่นนะครับ อ่า มัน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 ชิมแล้วมันมีความสดชื่นมากเลย
อ่ะดอกไม้ดอกไม้
ขอขอเขาเป็นอีกรสหนึ่งเอาเป็นตรงไหนเป็นดอกไม้ครับ
อ่าดอกไม้จะเป็นกุหลาบค่ะตัวนี้ใช้ชากุหลาบนะคะ
อ๋อ เป็นชากุหลาบ
ใช่ค่ะ
ชาชากุหลาบนี่ปกติทานแล้วทานแล้วให้ระบายอะไรอย่างงี้ใช่ไหมชากุหลาบใช่ใช่สูตรนี้ป่ะไม่ใช่เนาะอ๋อนี่ไอไอไอศครีมโอเคโอเคครับเดี๋ยวเรามาชิมกันเลยครับ
เหมือนมีดอกไหม
อันนี้จะออกหวานกว่าเมื่อกี้นิดนึงแล้วก็กลิ่นกุหลาบนี่จะแบบละมุนละมุนอยู่อยู่อยู่ในปากเราพอเราพูดออกมาเนี่ยมันจะมาเข้าจมูกแล้วมันจะแบบทำให้อร่อยครับเดี๋ยวเรา
หมดละ
อันนี้ตู้ตู้นี้ก็เหมือน
เหมือนกัน
เหมือน
เหมือนกัน
ค่ะแล้วก็
กัน
ครับ
มีส่วนผสมของโยเกิร์ตนะคะมีโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่กับสตรอเบอรี่ค่ะ
อ๋อนี่เป็น อ๋อที่บอกว่า
เอาบลูเบอร์รี่ไหมลองดู
ลองบลูเบอร์รี่ไหมคะ
ลองดู ลองดู
ตัวนี้จะหวานนิดหน่อยค่ะสำหรับคนที่รักสุขภาพค่ะ
อันนี้ครับเป็นบลูเบอรี่
ใช่ค่ะโยเกิร์ตบลูเบอร์รี่ค่ะ
โยเกิร์ตบลูเบอรี่นะครับอันนี้เราก็จะมาชิมอีกรสหนึ่งอือหือบลูเบอรี่มันจะออกมีเปรี้ยวนิดนึงนะแล้วแบบเนื้อบลูเบอรี่ก็รู้เลยอะครับเวลาเคี้ยวจะมีมีมีแบบเนื้อออกมานิดนึงแล้วก็หวานก็จะน้อยกว่าของกุหลาบนิดนึงอันนี้เราก็วันนี้เราก็ใช่ไหมเราต้องมีติดไม้ติดมือไปแหละครับ
อันนี้ ราคาเท่าไหร่บ้างคะพี่
อ่าหนึ่งสกู๊ปหกสิบบาทค่ะสองสกู๊ปแปดสิบค่ะ
ใส่อะไรได้บ้างคะ
สกู๊ปสกู๊ปแบบ
อ่าตอนนี้เราจะมีเป็นแก้วแบบนี้ค่ะ
อ๋ออันเนี้ยอันเนี้ยอัน
แล้วมีเซรามิกไหมคะตอนนี้
เซรามิกยังไม่มีค่ะ
อันนี้ก็คือเป็น
มีเป็นเทศกาลใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อันนี้ก็คือหนึ่งสกู๊ปก็คือแปดสิบบาทใช่ไหมครับแล้วที่แปดสิบบาทนี่ก็คือตัวนี้
ค่ะได้สองรสชาติ
รวม อ๋อได้สองรสชาตินะได้สองรสชาติเดี๋ยวให้เราเอาสักสามได้ไหมเอาอ๋อสองแล้วกันอ่าสองเอาเอาเป็นไวน์กับบลูรี่ดีกว่า
อ่าไว้ขาวกับบลูเบอร์รี่
อ่ามันน่าจะแบบ แบบเอาเปรี้ยวไปตัด ออกหวานๆหน่อยก็จะ
เอาเอาช้อนชิมใส่นี่
อันนี้ใครผ่านเส้นพหลโยธินใช่ไหมครับ ที่จะเข้ากรุงเทพ ก็สามารถที่ แวะ ทานอาหารแล้วก็แวะทานไอศครีมได้เลย ไอศครีมก็เป็นไอศครีมแบบทำจาก
นม
นม
นมของทางฟาร์มเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เดี๋ยว ไปคิดตังค์ทางนู้น
รสไวน์กินแล้วจะเมา
<laughs> ต้องลองชิมนะแม่
อันนี้ครับ ครับผม อ่า เอฟ ซี เอฟ ซี เอฟ ซี ลอง เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน อ่า เอฟ ซี ลองลองให้แม่ลองชิมว่า อ่าเราไปลอง
ช้อนชิมมาช้อนชิมอยู่ตรงไหน
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อย
ลองกัน อันนี้เราก็เดินทางผ่านมาแล้ว แวะที่
แดรี่โฮม
Dairy Home นะครับ ก็ได้มาทานอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็มาทานไอศครีมที่ทำจากนม อร่อยอร่อยครับ อร่อย วันนี้เราก็ ฝากช่องไว้ด้วยนะครับ Thaworn Channel ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับช่อง Thaworn Channel ด้วยนะครับ วันนี้เราขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
กินแบบเมา ตอนนี้